สวัสดีนะคะเพื่อน มื้อนี้กะบ่รู้ว่าจะทำอีหยังเนาะค่ะเพื่อนเนาะอากาศก็บ่ดีมืดอึมครึมอยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้วรถสวมจอดไว้โดนเนาะบ่ได้ใช้จักเทื่อก็ย้านมันสตาร์ทบ่ติดก็ พากันพากันเอารถออกมา ว่าจะมาเดินอยู่หม้องไอ้ garden หม้องใดหม้องหนึ่งอะค่ะเพื่อนเดินเล่นเนาะ เดินเล่นไปแล้วก็ หาเอ่อ breakfast กินจักหน่อยเนี่ยค่ะเพื่อน ก็จะมาย่างเล่นกันนะค่ะเพื่อนหาหม้องย่างเล่นกัน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเขาไปกินอาหารเช้าก่อนเนาะค่ะเพื่อนยังไม่ได้กินอาหารเช้ากันเลย เดี๋ยวกินอาหารเช้าแล้วเราจะไปย่างกัน สถานที่เขามีให้ย่างกว้างมากค่ะเพื่อน เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะเดี๋ยวเบิ่งข้างในว่าเขามีอีหยังขายบ้างเนี่ยค่ะเพื่อน เขาก็จะมีต้นไม้ เนี่ยค่ะ ขายเต็มคุณออกไปหอดข้างในคุณนะคะเพื่อนแล้วส่วน อ่าด้าน ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็น ร้านอาหารเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราเขาไปกินอาหารกันเดี๋ยวจะพาเพื่อนย่างชมนี้ก่อน นี่ค่ะเพื่อนของเขาขายนะจะเป็นพวก ต้นไม้อะค่ะ ต้นไม้ดอกไม้อะค่ะ นี่ค่ะมีเต็มเลย เพื่อนเบิ่ง ให้เลือกหลายอย่างเลยค่ะ ที่สำคัญเนาะค่ะเพื่อนของ คริสต์มาส เขาเอาออกมาขายแบบ half price ค่ะเพื่อนน่าสนใจมากเบิ่งไฟเนี่ย เนี่ย ช่วงนี้แหละค่ะเป็นช่วงที่น่าซื้อที่สุดเลยค่ะ ของทุกอย่างลดราคาเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเบิ่งไฟอันเนี้ยเพื่อนเห็นบ่ Everything in discount เพื่อนเบิ่งนี่ น่าสนมากๆเดี๋ยวสิกินข้าวแล้วสิมาย่างมาเบิ่งค่ะ อาหารมาแล้วค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ดีเลยค่ะเพื่อน ทุกอย่างขายครึ่งราคา ถ้าเราซื้อไว้ช่วงนี้เราก็เอาไปใช้ในปีหน้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เต็มเลย ทุกอย่างครึ่งราคาล่ะค่ะเพื่อน เพื่อนๆเบิ่งว่าสูเห็นอีหยังนี่ เบิ่งต้นอันนี้ ต้นเศรษฐีเรือนนอกค่ะเพื่อน โอ้ <laughs> โอ้ เสียงนกเสียงธรรมชาติค่ะเพื่อนเห็นบ่ ย่างออกมาจากหม้อง เอ่อ Garden Center เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เขาจะมีหม้องย่างให้ค่ะเพื่อนเห็นบ่เป็ดเต็มเลยว่ายน้ำอยู่น่ะค่ะเพื่อน แล้วก็ย่างไปเรื่อยๆเนาะ ย่างชมบรรยากาศไป มื้อนี้บ่มีแดดเด้อค่ะเพื่อน อากาศบ่ค่อยดีปานใดค่ะ เดี๋ยวสิพาเพื่อนมาย่างเล่นชมเป็ดค่ะ โอ้ยเบิ่งเป็ดค่ะเพื่อน น่ารักมากเลยอ่ะ เต็มเลย <laughs> พุ่น เหมือนจะรู้ว่ามีคนมาถ่ายรูปเบิ่งพุ่นน่ะ ว่ายเข้ามาเต็มเลย คนใดที่ยังบ่ทันเคยเห็นเป็ดนอนเด้อค่ะเพื่อน เบิ่งวิธีการนอนของเขาเด้อ เดี๋ยวนี่ค่ะ เขาจะเอาหัวซุกเข้าไปในในปีกเขาค่ะ เห็นบ่ หาหัวบ่พ้อเลย นี่ วิธีการนอนของเป็ดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ค่ะ นิ่งหน่อยนะบ่มีขยับ <laughs> นกค่ะเพื่อน นกเกาะอยู่หมู่นั้นเต็มเลย เบิ่งเสียงนกเสียงธรรมชาติสุดๆค่ะ พุ่นน่ะ <laughs> มีเป็ดพร้อม เพื่อนๆเบิ่งนกเต็มเลย เพื่อนเบิ่งไข่เนาะ น่าจะเป็นไข่เป็ดอะค่ะเพื่อนเนี่ย อยู่กลางน้ำ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อน ไข่เป็ดเขาไข่ไว้เนาะค่ะเนาะ อยู่ในเนี่ยเขาจะอนุรักษ์พวกสัตว์ต่างๆเนาะค่ะเพื่อน บางคนก็ถือกล่องใหญ่ๆมาไว้ถ่ายถ่ายรูปอะค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะซักรูปสัตว์ลงไปในไม้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีหม้องให้นั่ง เว้นคนก็มาย่างกันหลายค่ะเพื่อนเนี่ย หม้องนั่งเนาะค่ะ
About an inch across and
มีหม้องให้นั่งเล่นนำเด้อค่ะเพื่อน สำหรับเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ โอ้ ทางพุ่นก็น่าจะมีอิหยังเนาะ เขากางเต็นท์อยู่ทางพุ่น พุ่นน่ะเพื่อน เฮ็ดสถานที่ให้ย่าง ดีดี บรรยากาศดีแต่ว่าหนาวแรง <laughs> ค่ะเป็นช่วงซัมเมอร์เนาะ ถือว่าน่ามาย่างมากๆเลย นี่ค่ะ บรรยากาศดีดี มีสองทางให้เลือกย่างเนาะ จะไปซ้ายหรือจะไปขวาดี เดี๋ยวซูจะเลือกไปทางขวาเนาะค่ะเนาะ ก็จะได้ย่างอ้อมไปไกลอีกจักหน่อยค่ะเพื่อน เพื่อน เหมือนเขาจะปิดกันเนาะ บ่ให้ย่าง สงสัยอาจจะมีการซ่อมแซมฝั่งพุ่นค่ะ เพื่อนเห็นบ่เขาซ่อมกันอยู่ทางพุ่น เนี่ยจริงๆอะมันต้องย่างอ้อมไปทางพุ่นค่ะ เห็นบ่ อ้อมไปทางพุ่นเนาะค่ะเนาะ ก็บ่รู้ว่าเส้นทางไหนที่ว่าซูย่างเข้าไปได้บ้าง บ่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวซูจะไปอีกเส้นทางนึงเนาะค่ะเนาะ ว่าจะพาเพื่อนๆย่างไปทางผุนเนาะ มันปิด เขาบ่เปิดค่ะเพื่อนมันเลยย่างไปบ่ถึงสุดผุนเลยจริงๆมันอ้อมไปผุนอีกไกลเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาว มันมันบ่สะดวกในการเดินเขาก็เลยอ่า ปิด ซูก็เลยต้องย่างอ้อมกลับมาค่ะ แต่ว่าพวกนักท่องเที่ยวที่ว่าเขานั่งรถทัวร์กันมาเนาะค่ะเนาะเขาก็เอากล่องใหญ่ๆมาไว้ถ่ายชมนกชมไม้ อ่าบรรยากาศของเขานะคะเพื่อนชมบรรยากาศของเขาเนาะค่ะเนาะ แต่ยอมรับว่าอากาศบรรยากาศดีดีชอบค่ะเพื่อนเนี่ยค่ะ นะคะก็จะมีแม่น้ำยาวตลอดเนาะค่ะแล้วก็มีเขาเฮ็ดทางย่างให้สะดวกสบายค่ะ คนก็มา ย่างกันหลายเติบอยู่ค่ะ นี่ค่ะ อากาศหนาวหนาวด้วยค่ะเพื่อน อากาศนี่เย็นมื้อนี่เย็น ต้องมีถุงมือมาย่างเนาะค่ะเพื่อนมันจังสิ โอเค สำหรับสุนี่สุเอาเสื้อมานี่ก็ถือว่าอุ่นเพียงพอค่ะแต่ว่าต้องต้องถุงมีถุงมือนำ มันจังสิดีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า อากาศอยู่นี่ช่วงนี้แบบหนาวมากๆเลย เบิ่งเป็ดเข้ามาย่างกันเป็นแถวเลย ย่างเรียงกันเป็นแถว <laughs> น่ารักมากคุณน่ะสีสวยๆค่ะเพื่อน คุณว่ายน้ำก็มี ป้าคันเพื่อนเดี๋ยวจะพาเพื่อนกลับ แล้วเนาะค่ะเนาะอากาศบ่ค่อยดีปานใดเนาะค่ะเดี๋ยวช่วงซัมเมอร์จะพาเพื่อนมาย่างเบิ่งอีก จะสวยกว่านี้ค่ะ สู่กำลังจะเดินกลับรถเนาะค่ะเพื่อน หนาว หนาวแห้ง ก็เดี๋ยวจะลาเพื่อนๆไปตรงนี้เลยเนาะค่ะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะและกดกระดิ่งให้ด้วยเด้อค่ะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดวิดีโอของซูเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวกลับมาพบกับซูใหม่ในวิดีโอหน้าเนาะค่ะ สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ